ทำงาน
ครับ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 ได้เลยไอ้บ้าเอ้ยโอ้โห ตกใจหมดเลยโอ้เดี๋ยวมีเรื่องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่อง
โอ้โหหยอกหยอกเลยนี่นี่ได้มีเรื่องจริงแน่มันหมดเวลาพักเที่ยงแล้ว
ทำไม
ใช่
เอาเลย
เจ้านายเขาให้มาตามไปทำงานเนี่ย
โอ้
เออแต่ว่าพี่เป็นไรมานั่งเหม่อลอยตรงนี้คนเดียวเนี่ย
โอ้โหพูดจี๊ดเลย
เอ้า
ฮะทำไม
ความดันขึ้นเลย
ทำไมอ่ะ
มันเป็นอะไร
เดือดร้อนแล้วดิ
เดือดร้อนอะไรอ่ะ
ยังไงยังไง
แก่แล้วดันผ่าอยากจะมีเมียเด็กเนอะ
เอ้า
อืม
โอ้ย
แล้วยังไงอ่ะ
เมียท้อง
เมียท้อง
อ่ะท้องด้วย
เออโอ้โห
โอ้พี่พี่พี่
จะเอาเงินที่ไหนไปคลอดลูกวันนี้
โอ้ เรื่องนี้เองเรื่องเล็กพี่รู้ไหมพี่มีสิทธิ์ประกันสังคมในกรณีคลอดบุตรนะ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ย จริงดิ
จริง
จริง
ไหนลองเล่าให้ฟังดิมัน
ก็ตั้งแต่ท้องยันคลอดนั่นแหละ
อืมนี่นี่และค่าตรวจครรภ์ค่าฝากครรภ์เนี่ยจำนวนห้าครั้งตามอายุครรภ์นะ
อืม
ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ว้าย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 
ว้าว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  ไม่ได้แค่นั้นนะ
อ่ะ
ยังได้ค่าคลอดบุตรเหมาจ่ายอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เร็ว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 
ที่สำคัญไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับ
โอ้
แถมยังได้รับเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตรในอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างเป็นเวลาเก้าสิบวันเลยนะ
อันนี้ไม่เกินสองครั้งนะครับ
อ่า
โอ้เอ้าอย่างนั้นแฟน แฟนผมกับผมเป็นผู้ประกันตน ก็เบิกพร้อมกันได้เลยทีเดียว
ไม่ได้
ไม่ได้
เอาทำไม
พี่กับแฟนต้องยื่นสิทธิ์คนใดคนหนึ่งเท่านั้นจะยื่นสองคนพร้อมกันไม่ได้ต้องเลือกเอา
เออเนอะประกันสังคมระบบนี้เขาดีนะ
เอางี้เอางี้ถ้าพี่อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับสิทธิประกันสังคมโ
อ่ะ
อ่า
ทรเลยสายด่วนหนึ่งห้าศูนย์หกบริการยี่สิบสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง
โอ้
ก่อนพี่จะพาเมียไปตรวจครรภ์เนี่ย
ฮะ
พาพี่ไปตรวจก่อน
ไป
พูดเป็นเป็ดแล้วกลับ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 
นั่งจะลากลอกแล้วไป
แล้วแล้ว เบิกได้ไหมตอนนี้
ไม่ได้กลับกลับ
ไม่ได้